เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโป้ยเมสแนปอีกแล้วเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมจะทำคลิปที่รวดเร็วดุจ The Flash นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปปรับภาพรถในแอป Lightroom ครับหรือโปรแกรม Lightroom เนี่ยเอาให้แม่งสวยภายใน สิบห้า วินาทีครับแหมสิบห้า วิแบบรวดเร็วนะครับแล้วได้ภาพที่สวยด้วยครับ เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนถูกใจแน่นอน เราไปดูกันเลยครับว่าปรับอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับผมปรับ contrast ที่ลบหนึ่งร้อยครับ เริ่มจับเวลาไปเลยนะ อย่างที่สองครับ ปรับ Clarity บวกหนึ่งร้อยครับ อย่างที่สามครับ ปรับค่า Dehart ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครับผม เสร็จแล้วก็ปรับ Exposure ขึ้นมานิดนึงให้มันสว่างครับ ปรับในส่วนของค่า Saturation นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ครับผม เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน ไวไหมครับ ไวแบบ The Flash กันเลยนะครับ เดี๋ยวดู before after เลยดีกว่าครับผม ฝั่งซ้ายคือ before ครับ ฝั่งขวาคือ after นะครับผม จะเห็นว่ามันสดใสขึ้นนะครับ สีสดขึ้นแล้วก็ดูเข้มคม detail โหดร้ายมากนะครับ เอ๊ะสิบห้า วิก็พอครับในการทำรูปรูปหนึ่งให้มันสวยแบบฉบับมือใหม่นะครับ ใครที่ขี้เกียจลง detail เยอะๆเนี่ย เราใช้เทคนิคการปรับแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่ถูกหลักตำรานะครับ แต่มันได้ภาพที่สวยแล้วก็รวดเร็วว่องไวนะครับ อ่ะ คลิปนี้โคตรสั้นเลยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ